ผมก็เลยมั่นใจว่า ออกสี่หนึ่งแน่ ออกสี่หนึ่งแน่ ถ้าสี่หนึ่งซื้อบ่ได้ ถ้าสี่หนึ่งซื้อบ่ได้ ถ้าเขาอ่านอีหลีหรอ ก็เตะไปเป็นสี่เจ็ดเลย เตะไปเป็นสี่เจ็ดเลย แค่นั้นเอง ซื้อยังก็ได้ให้มีสี่
ค่ะ
อ๋อมันขืนแล้วมันอยากเว้าแม่ เออ
มาเจอกันอะไรอยากเว่าได้เนาะค่ะปู่เนาะ
ครับ พี่น้องต่างแดนไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้อีสานนะครับ
สามารถเดินทางมาได้ใช่ไหมครับปู่
ครับ ทิพย์สถานปู่เทพยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับ
อ่างมังกรพันปีนะครับ
เดทางทุกผู้ทางนะครับ ฮัลโหลใครเนี่ยอายุ
ที่ให้สามตัวแตกมาแล้วนะครับ
ทานกับน้ำปูด้วยโอ้
เจริญสุขไปยัง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ
นะจ้า
จ้าอ่ะเห็นไหมหัวใจรัวๆหน่อย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทิพย์สถานปู่เทพครับ
หัวใจรัวๆหัวใจรัว
ครับ หัวใจรัวๆอ่ะแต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 ะครับ
มา เอฟ ซี ไปเลยทำมาฝาก
เดินทางแต่ละวันเหนื่อยไหมพี่ขุมทรัพย์
ก็สู้เพื่อ เอฟ ซี ปู
เหนื่อยขนาดไหน
ก็สู้ครับ
ก็สู้เนาะ
ทีมงานสู้อย่างเดียวครับ
อื
เหนื่อยก็สู้ไม่ท้อถอยเจตังก็เดินมาจากทางไกลปู่
ม สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ มันสิออก เผื่อได้สร้างศาลท้าววิรูปักษ์แล้ว องค์ดำท้าววิรูปักโขตรงนั้นขอให้ปัง ปังมาสี่ สามสี่งวดแล้ว เลขลาวก็ออก เลขลาวออกไม่เคยเพี้ยนเลยครับ มาชนกัน สามสี่ครั้งแล้ว ไม่เคยเพี้ยนเลย
ครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นที่น่าอัศจรรย์มันแปลก
แปลกยังไงครับปู่
แปลกที่ว่ามันยังไม่หลุดนะ มันแปลก สมัยก่อน สมัยปู่อายุยังยังหนุ่มๆอยู่ มังกรเนี่ย ปีมังกรนะ ปีมะโรง ปีมะเสง มังกรสอง มะโรงมะเสง ภายใน สิบสอง เดือนมันสิมีอยู่ออกจากเถื่อ ยี่สิบสี่ เถื่อแม่นบ่
เครื่องดับ
ปาธนีมันก็ออกเป็น สี่สิบแปด เถื่อ สรุปว่าปีนั้นมันออก สิบห้า เที่ยว
เครื่องร้อนดับ
สิบห้า ครั้งนะครับ มันเคยออก สิบห้า เทื่อ บ่เคยพลาด สมัยก่อน เมื่อ สิบ ปีย้อนหลังยังบ่ทันมี YouTube มันออกตรงมากเลย แล้ววันนี้พอขึ้นปีมาลงอีก หลังจากไหว้ครูบูรพาจารย์เสร็จ มันก็ออกอีกแล้วครับ มันนะพี่ขุมทรัพย์
ที่ปูฝันเห็นงูนี่ปูได้ไล่ได้อะไรไหมหรือว่าเห็นก็เฉยๆหรือว่าปูได้ทำอะไรไหมตอนฝันเห็นเห็นงูขึ้นมาเนี่ย
ครับนี่นะครับเด้อเอฟ ซี ครับ
ก่อนที่ผมจะฝัน
รูดวิ่งสี่ครับ
มันจะมีงูจริงก่อนไหน
แม่นไหมครับปู
สมัยก่อน
หนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับ
จะมีงูจริงขึ้น
กันก็เป็นหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดนะครับ
ขึ้นสำนักใหญ่เด้ มีงูจริงขึ้น
งวดวันที่
มันเลยออก
หนึ่ง มีนาหกเจ็ดนะครับ
หกหนึ่ง กับ เจ็ดเก้า
ค่ะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
งูจริงมันขึ้นมา
งูจริงขึ้นก่อน
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะนี่งวดนี้เนาะ
ครับ
งวดหกหนึ่งกับเจ็ดเก้า
จากนั้น จากนั้นฝันอีก
ค่ะ
ฝันว่างูรัดตรงเดิม ช่วง มนตการพารวย มา
ค่ะ
กับพี่ๆเขาหลายๆช่อง
ค่ะ
จ้ะ
ฝันว่างูขึ้นตรงเดิมหกหนึ่ง กับ เจ็ดเก้า
ค่ะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
งูจริงมันขึ้นมา
งูจริงขึ้นก่อน
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะนี่งวดนี้เนาะ
ครับ
งวดหกหนึ่งกับเจ็ดเก้า
จากนั้น จากนั้นฝันอีก
ค่ะ
ฝันว่างูรัดตรงเดิม ช่วง มนตการพารวย มา
ค่ะ
กับพี่ๆเขาหลายๆช่อง
ค่ะ
จ้ะ
ฝันว่างูขึ้นตรงเดิมอีก
กระดาษบ่ได้มา
ค่ะ
อ๋อ
กระดาษตัวนี้
มันออกศูนย์เก้าตรงเลยตรงนั้น
ครับ
บนปากกาก็เลยถือ
ออกศูนย์เก้ากับหกสามเนาะ
หกหก
หกศูนย์สาม ย้อนดูคลิปมนตการได้
เขียนให้
เป็นสามหกศูนย์สามเก้าศูนย์
ค่ะ
เต็มเลยสามตัว
เต็มเลยอ๋อ
ทั้งสามตัวสองตัว
แปดสาม
ครับมนทการมาทัน
ค่ะปู่
นะครับ แล้วงวด สี่สาม มันก็ขึ้นตรงเดิมอีก
อืม
มันก็ออก สี่สาม
ค่ะ
คราวนี้ทำไมปู่ถึงมั่นใจ มันขึ้นตรงเดิมอีก
ขึ้นอีก
มันมีเลขสี่หนึ่ง
เออสี่หนึ่งที่คาอยู่งวดที่แล้วยังยัง
ใช่ มันคาอยู่งวดที่แล้ว
เออยังไม่
ผมว่ายังไงก็ออก
ครับเออใช่
ยังไงก็ออกนะคะผู้ชม
หกสี่ยังไงก็ออกเพราะ
เพราะมันเข้าตรงเดิมอีก
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปส่องเนาะ
ต้องอีกรอบเนาะ
ที่ที่ปู่ฝันงวดนี้ใช่ไหมคะ
เมียนฝันว่างูขึ้นตรงเดิมเป็นงูสีทองนะ
อืม
เป็นท้าววิรูปักษ์ด้วยแหละ ขึ้นเกี้ยวอีก
ค่ะ
อ่างมังกรพันปีปัว
จ้ะ
นะครับ
คลิปดูในคลิปได้เลยนะครับหมดแล้วส่องให้ดู
ผมก็เลยมั่นใจว่า ออกสี่หนึ่งแน่ ถ้าสี่หนึ่งสื่อบ่ได้ ถ้าเขาอ่านอีหลีหรอ ก็เตะไปเป็นสี่เจ็ดเลย ว่าต้องไล่สี่สองสี่สามให้มันยากดอก
ครับ
สี่
สี่อย่างเดียวเลย
สี่เจ็ดบ่
แมนสี่เจ็ดกับสี่หนึ่งเนี่ย
สี่หนึ่ง สี่
สี่
ล่าง
หนึ่ง
สี่
เจ็ดสี่
สี่เจ็ด
เจ็ดสี่
หนึ่ง
ล่าง
หนึ่ง
ล่างเนาะจ้ะ
ครับ
ล่างอย่างเดียว
ล่องคือหกหนึ่ง ล่องไว้หก หกหนึ่งก็หกเจ็ด
หกหนึ่งหกเจ็ด
ไม่ต้องกลับด้วย
ค่ะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ครับล่างอย่างเดียวสี่หนึ่งก็ล่าง
ล่าง
สี่เจ็ดก็ล่าง
ค่ะ
บน
นะครับ
หกหนึ่งหกเจ็ด
บนรอ บนนี่รอยังไม่ปู่จะ
บนเป็นวันพฤหัส
มันเป็นหันปู่จะเอา
เดี๋ยวรออีกที
ครับ
บนรอ
หนึ่งนะคะบนเนาะ
ในพวกท่านมาวันเสาร์ก็ได้หรือวันศุกร์ก็ได้
มัน คือจบนี่แล้ว
ปู่ครับปู่เขียนตัวเลขไว้หรือยังคะ
เขียนไว้แล้วครับ
อาจารย์โชว์ตัวเลขให้ เอฟ ซี เป็นเบิ่งแน่ครับปู่
เออปูโชว์
เดี๋ยวโชว์ตัวเลขนะคะจากปู่เลย
บ่ต้องกลับเนี่ย
บ่ต้องกลับ
ไม่
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
เลยนี่เอา
อ่ะเดี๋ยวซูมนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวทีละกล้องนะคะ
ทั้งหมด
กล่องหลายกล่องเนาะ
จ้ะ
ครับก็จะเลื่อนไปทีละขั้น
จ้ะ
ค่ะ
ครับชัดจริง
เห็นกันทุกคนแน่นอนเนาะ
อ่ะปู่บอกไม่ต้องกลับเด้อจะล่างอย่างเดียว
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับไปเสียเวลาเสียเงิน
ครับ มันหลายโต้เด้
แม่น
มันบ่เป็นหนึ่งสี่แน่นอนครับ และมันบ่เป็นหนึ่งหกแน่นอน
จังไรก็ต้องเป็น
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
สี่หนึ่ง
ค่ะ
ถ้าจะเปลี่ยนแค่เปลี่ยนตัวเดียวเอง
เขียนผิด
เปลี่ยนหนึ่งเป็นเจ็ดได้แค่นั้นเอง
เดี๋ยวพาไปดู
เป็นหกเจ็ด
หลังจากสนทนาปูเสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเลข สี่หนึ่งหนึ่งสี่ยังอยู่ไหมน่าจะอยู่เพราะว่าเห็นชัดมากเลย
ตามนี้นะคะที่ปู่ให้งวดหนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
ครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดี
วันว่างูไปเกี่ยวมังกรพันปีอีกแล้ว
ครับ เกี่ยวอีกแล้วหนีบ่ได้ดอก
มีบ่ได้
ครับ
เกี่ยวสามครั้งครับเต็มเต็มสามครั้งฝันแบบนี้
ครับ
บารมีท้าววิรูปักเข
ปักโข
ปักโข แต่แต่แต่เขาเขียนมาอย่างนี้เนาะ
อ่านคอมเมนต์
อ่านคอมเมนต์
ผู้ปักโขครับนักราชค่ะ
ท้าววิรูปักโข
บารมีท้าววิรูปักโขแห่งดินแดนเมืองลับแลตรงนี้ เดิมเป็นเมืองลับแลเด้ตรงนี้นี่
ผมมันก็เลย
ครับ เป็นปากเมืองบาดาลด้วย
ประเทศลาวประเทศลาว
เดิมเป็นเมืองลับแลเหรอคะปู่
ใช่เดิมเป็นเมืองลับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม